วันนี้บ้านน้องนะจ๊ะเฮ็ดต้มยำขาหมูเด้อจ้านี่ปดอกๆกันนี่จ้ะบ่ได้เตรียมให้เบิ่งเนาะจ้าเนาะ พี่นิกรเพิ่นได้ขาหมูมาเพิ่นก็เลยมาต้มยำจ้านี่ใกล้สิสุกแล้วจ้ะอันนี้ก็เห็ดฟางเนาะจ้ะเอาเตรียมมาใส่ต้มยำขาหมูจ้ะเครื่องก็มีต้นหอมผักชีผักชีใบเลื่อยเนาะจ้ะเนาะนี่เฮาสิใส่เห็ดนางฟ้าก็ใส่ได้เนาะจ้ะเนาะนี่สงสัยเห็ดฟางเพิ่นได้มาเห็ดฟางดอกมันบานแหน่ก็สิถูกแหน่เนาะจ้ะคันดอกตุ่มๆก็สิแพงจ้ะใส่แบบใดก็แซ่บคือเก่าเนาะจ้ะเนาะใส่เห็ดกันเนาะจ้ะเนาะตอนเตรียมบ่ได้เตรียมให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะมาถ่ายเอาเลยต้มยำขาหมูใส่เห็ดฟางเด้อจ้ะเนี่ยปิดฝาไว้พอปิดฝาไว้ก่อนค่อยเดือดค่อยมาใส่ผักชีใบเลื่อยจ้ะมาเบิ่งหม้อกันจ้ะสุกแล้วเนาะจ้ะก็มาใส่ผักชีใบเลื่อยต้นหอมผักชีเนาะจ้ะใส่ทุกอย่างเลยนะจ้ะคนเลยพ่อว่าซั่นเนาะ <coughs> ขอโทษขออภัยว่าซั่นน้องก็ฝากแหน่เด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้น้องแหน่เด้อจ้าเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปขอบคุณ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจ้ะมีหยังก็คอมเมนต์ไว้แหน่เด้อจ้ะน้องกับพี่นิกรก็สิไปให้กำลังใจอยู่จ้ะตักเสิร์ฟเลยพี่นิกรพ้อกันคลิปต่อๆไปเนาะจ้ะเนาะเว้ากระตุกกระติกก็อย่าว่ากันเด้อค่ะเว้าติดๆขัดๆ <laughs> ต้มยำขาหมูจ้า น้ำใส่พอพอแล้ว